เอาล่ะก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยหลายๆท่านทั้งหมด 400 ท่านตรงนี้ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านได้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะกิจกรรมนี้ทำให้หลายคนได้ยิ้มเต็มที่ และยิ้มผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยมือดังให้กับบี้ สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วครับ
มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอยังมีโอกาส
สวัสดีครับ ผมบี้เองนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำกิจกรรมกับ Smile_B นะครับ ที่ได้ส่งรูปนั้นนะครับ เยอะๆๆๆๆกันเข้ามารูปนี้เข้ามานะครับ แล้วผมก็ได้คัดเลือกนะครับ มาเข้าสู่ในคอนเสิร์ตกับกิจกรรม Smile_B ร่วมกับเมืองไทย Smile Club นะครับ ที่นี่เลยนะครับ สนุกสนานกันมาก เมื่อกี้เล่นไปก็มีร้องเพลง แล้วก็มีการเรียกผู้โชคดีมาเล่นเกมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็แจกตุ๊กตาของเมืองไทย Smile Club กันด้วยครับ
จับลง จับที่หัว กล้าไม่ไหวสัมผัสที่ใจฉันดู เต้นแบบไหนเมื่อจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน มารักเธอนะรักจากใจเพราะเธอนะรักจากใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากมาย
ก็ฝากถึง ละครทีวีเรื่องคู่กรรมด้วยนะครับ ผมและหนูนานะครับ วันจันทร์และอังคารเวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีทางช่อง 5 นะครับ ทุกจันทร์และอังคารเรามาเจอกันนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเพลงคู่กรรมที่ผมร้องคู่กับหนูนานะครับ ยังมีมากกว่านั้น ยังมีเพลงที่ผมร้องเดี่ยวนะครับหนูนาร้องเดี่ยวและกันณภัทรร้องเดี่ยวด้วยนะครับ โดยจะทำเป็นอัลบั้มนะครับ ชื่ออัลบั้มว่าอัลบั้มแทนความรู้สึกจากละครคู่กรรมนะครับ วางแผนวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับฝากด้วยนะจ๊ะ
ปวดดวงหรือใจคิดทำไมนี่เย่เย่ยาคิดให้มันมากไปทำไมมันซึมมาเศร้าไม่เอาได้ไหมยิ้มเอาไว้ให้
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี